เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ถ้าญาติโยมศรัทธาสนใจต่อพระพุทธศาสนา ต้องการให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองแล้ว ญาติโยมทั้งหลายสนใจในเรื่องของการให้ทาน รักษาศีลปฏิบัติภาวนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะว่าเรื่องปริยัติก็สำคัญ เรื่องปฏิบัติก็สำคัญ เรื่อง ผลของความ ประพฤติปฏิบัติที่เป็นปฏิเวทนั้นก็ยิ่งสำคัญใหญ่ ประเทศชาติโลกกำลังร้อน กำลังขาดศีลธรรม เพราะฉะนั้นถ้าหากเราเห็นคุณค่าของศีลธรรมและสันติสุขของโลก ก็ขอให้ตั้งใจ ทำทานรักษาศีลปฏิบัติภาวนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้เจริญในธรรมนะ เจริญพร
ครับ หลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสที่วัดดอนทองมากี่ปีแล้วครับ
17 ปีแล้ว เริ่มสร้างวัดตั้งแต่ปี 2539 มาถึงบัดนี้ก็ 17 ปี
ครับแล้วเหตุใดหลวงพ่อจึงมาบวชครับ
เพราะว่าอยู่ทางโลกนะ มันก็ได้แต่เวียนว่ายตายเกิดทำประโยชน์แบบโลกโลก ยังมืดอยู่ไม่พบแสงสว่าง เพราะทางพ้นทุกข์จริงๆก็ต้องทางพระพุทธศาสนานี้เท่านั้น จึงสละทางโลกมาสู่ทางธรรม
ครับแล้วก่อนที่หลวงพ่อจะมาบวชนี่หลวงพ่อ ทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
รับราชการอยู่ที่ มหาวิทยาลัยศิลปากรพระราชวังสนามจันทร์นครปฐม
ครับสอนเป็นอาจารย์สอนอยู่ระดับไหนครับผม
ทั้งที่สาธิตศิลปากรและคณะศึกษาศาสตร์ศิลปากรด้วย
ครับ ครับก็เท่าที่ผมมาวัดนี้ก็ปฏิปทาข้อวัดปฏิบัติสายหลวงปู่ชานะครับ จากวัดหนองป่าพงแล้วหลวงพ่อไปรู้จัก หลวงปู่ชาได้อย่างไรครับ
ก็พอเราสนใจในศาสนาขึ้นมาสนใจการประพฤติปฏิบัติ เราก็ต้องหาสถานที่หาครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เวลาปิดเทอมภาคฤดูร้อนหรืออะไรอาตมาก็จะไป หาครูบาอาจารย์ตามวัดป่าสาขาต่างๆ พอไปพอใจที่วัดหนองป่าพงก็เลย เห็นว่าที่นั่นเหมาะสม เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีแล้วก็เลย ลาออกจากราชการแล้วไปบวชที่นั่น
ครับแล้วสำหรับญาติโยมที่อยากจะมาประพฤติปฏิบัติธรรมที่นี่ จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ไม่ยากไม่ลำบากอะไรเพียงแต่เอาของใช้ส่วนตัว เอาชุดขาวมาด้วย ไฟฉายยากันยุง เพื่อเอามาใช้ในการประพฤติปฏิบัติ ส่วนเรื่องอื่นๆของวัดก็จะเตรียมเอาไว้ให้บริการพอสมควรนะตามอัตภาพ
ครับก็ขอกราบอนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อด้วยนะครับ หลวงพ่อฉายาว่าอะไรครับ
พระอธิการเอกชัยอิสโร
อิสโรครับวัดดอนทองจังหวัด
วัดดอนทอง ตำบลดอนข่อยอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ครับผมกราบนมัสการหลวงพ่อครับสาธุครับ ดอนเอ๋ยดอนทองผ่องผุด บริสุทธิ์แห่งธรรมล้ำค่า ถือศีลปฏิบัติธรรมเพิ่มบุญญา ภาวนามาทำบุญแล้วสุขใจ ศิษย์หลวงปู่ชาใจมุ่งมั่น เปิดสวรรค์สู่นิพพานนำก้าวไป เจ้าอาวาสมีเมตตาเบิกบานใจ พระอธิการเอกชัยอิสโร ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน มาปฏิบัติธรรมณวัดดอนทอง โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น วัดดอนทองเลขที่112หมู่1ตำบลดอนข่อย อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ติดต่อสอบถามโทร 086 617 6550 หรือ 085 289 5902